I'm addicted to the sorrow when the buzz ends by tomorrow. There's another rush of poison flowing into my veins, giving me a dose of pleasure that resides by the pain. I'm addicted, I'm dependent, looking awesome, feeling helpless. And I know I'm raising Cain by every highway in hell. Maybe things won't be so terrible inside this hotel.
เฮ้อทีหลังน่าจะให้ดีกว่านี้นะพวกนายเนี่ย โอ้ว้าว เดี๋ยวกันนะ นี่มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นอีกเนี่ยเออแก
โอ้ฮัสเกิลเพื่อนฉันดีใจที่นายทำอย่างนั้นนะ
อย่ามาฮัสโก้ใส่ฉันไอ้ลูกกะรีฉันกำลังจะชนะไอ้พวกนี้อยู่แล้วเชียว
ดีใจที่ได้เจอเช่นกัน
ต้องการบ้าอะไรจากฉันอีกฮะ
เพื่อนของฉันกำลังทำการกระสุนอยู่นิดหน่อย เพราะฉะนั้นฉันต้องการอาสาสมัครมาบริการนายไงเล่าหวังว่าเขาจะเข้าใจนะ
นี่นายยามฉันใช่ไหมเนี่ย
ไม่คิดอย่างนั้นนะ
แกคิดว่าเป็นเจ้าพ่ออาชญากรสั่งใครหน้าไหนก็ได้งั้นเหรอฮะ แกเอาฉันมาอยู่ในที่บ้าๆแห่งนี้ก็คิดว่าฉันเป็นตัวตลกหรือไงล่ะฮะ
มั่งนะ
ที่นี่ไม่มีงานบ้าๆให้ทำใช่ไหม
งั้นฉันว่านายเผชิญหน้ากับคนได้เป็นอย่างดีที่จะไปอยู่แผนกต้อนรับตรงนั้นน่ะนะ พร้อมกับรอยยิ้มที่แสนงดงาม งานนี้จะมีความหมายกับนาย อย่าห่วงไปเลยเพื่อนฉัน ฉันสามารถเสร็จของพวกนี้ได้อย่างไม่จำกัด ถ้านายอยาก
อะไรอ่ะนายคิดว่าจะซื้อฉันด้วยเหล้าถูกๆแค่นี้งั้นเหรอฮะ งั้นทำก็ได้
ว้าว การพากย์แบบนี้ก็เจ็บคออยู่นิดๆนะ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการพากย์ของผมในวันนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็รู้แค่ รอบนี้ผมกลับมาพากย์แล้ว อาจจะพากย์ต่อไปอีก ยาวนิดนึง โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมและอาราสเตอร์ไปก่อนนะครับ โชคดีทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะ